ขอต้อนรับเข้าสู่ราชรถมาเกย เรายังอยู่กับคุณเปี๊ยะและคุณยุทธ มาดูกันครับว่าวันนี้เขาจะนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ได้หรือไม่ครับ
ถามว่า8ท่านนี้ ใคร เข้าผับได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นผู้เข้าผับได้ก็คืออายุ20บริบูรณ์แล้ว จับเวลาครับ
คือผมก็ไม่ใช่ วัยเดียวกับเขาด้วยนะฮะ
เรารุ่นน้อง
ก็ ให้ข้อมูลยากเหลือเกิน ครับเราก็19กว่า แจ็คแฟนฉันเนี่ยแถว RCA เจอเขาบ่อยคนนี้ ไม่รู้เขาเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้อายุถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แจ็คแฟนฉัน
ทีอาจจะแบบหลบหนีตำรวจแล้วมุดเข้าไปได้หรือ
แจ็คแฟนฉัน
ประมาณนั้น
เปล่า อายุถึงหรือยังเนี่ย
ครับ อย่างน้องพับนี่ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมมันยังสายหน้าเลยคนนี้
น่าใจคิดว่าชัวร์ๆขนาดใครฮะ เข้าได้ยัง
โอ้โหนานแล้วนะ
อุ้ย
นานแล้ว
ขอร้องเพลงนี้นานแล้ว
แล้วตอนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นานแล้ว
ตอนนี้ไปเรียนอยู่เมืองนอกแล้วกลับมานี่น่าจะถึงนะ
ผมว่าน่าจะถึง
ครับ
โหถ้าอย่างนี้ไม่ใช่คอดารานี่ลำบากใจนะ
9 มันอาจจะ 19นิดๆเนี่ยผมกลัวจะ 19เกือบ 20อะไรหรือไม่ก็19
เกือบเกือบ
9 เดือน10 เดือนนี่นะมันจะปัญหาตรงนี้ไง แต่ที่ผมสนิทและรู้จักที่สุดดาราเนี่ยถั่วและเชิญยิ้มคนเดียวเลย
ครับพี่ ถั่วและ
ไม่มีในนี้ซะด้วย
ไม่มีเลย
ณเดชน์
ผมว่าได้
ณเดชน์
ณเดชน์ เขาถึงตัวใหญ่
ณ เดชน์ดูก็
ถึงครับถึงประมาณ20นิดๆหรือ21ครับณเดชน์ถึง
โอเคครับพี่
ณเดชน์
พูดดังๆนะเพราะว่าคุณพูดให้เพื่อนคุณได้ยินอยู่นะ
หนูนากวนมึนโฮ
ผมว่าหนูนากวนเป็นโฮ
อย่ากระซิบกันนะเพราะว่าเพื่อนที่อยู่นั้นเขาจะได้ช่วยได้
ครับ ตอนนี้ที่
ตอนนี้
คุณเปี๊ยะตอบนะครับหนูนากวนมึนโฮ
มีหนูนา
ณเดชน์
น้องพับ
ณเดชน์
น้องพับ
น้องพับ
ยิปซี
ยิปโซ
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 ยิปซีนะออกยิงไปแล้ว
น้องแจ็คครับ
แล้วก็น้องแจ็ค5 คน
ครับ
5 คนแล้วฟังเพื่อนก่อน
โอเค
เพื่อนก็ต้องพูด30 วินาทีให้เข้าประเด็นเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวคุณเป๊ะจะว่าไงเขาว่ากันนะนะครับ30
เยอะไปไหมเนี่ย เยอะ
วินาทีครับเชิญครับ
ผมว่าเยอะ
หนูนาเนี่ยยังไม่น่าได้ หนูนาเนี่ยไม่น่าใช่
นี่
เต้ยกับแพตตี้นี่ผมก็ไม่น่าใช่ ยิปโซกับยิปซีนี่ใครใครเป็นพี่นี่ผมจำไม่ได้
ยิปซี
แต่ยิปโซนี่ผมว่า
ยิปซี
ไม่แน่ใจว่าจะ
เอาคนอื่น
ได้หรือเปล่าณเดชน์ผมว่าใช่แจ็คแฟนฉันก็ใช่ สรุปมีหนูนาเต้ยแพตตี้ผมว่าไม่น่าได้
หนูนา เอ้ยพิตตี้
นาเต้ยแพตตี้
อเล็กด้วยอ่ะเพิ่มอเล็กไปคนหนึ่ง
หมดเวลาครับนะให้โอกาส 30 วินาทีเพราะฉะนั้นกลับมาที่คุณเปี๊ยะ
1 2 3 4
ครับ
คุณสมจิตปรึกษาหารือแต่การตอบอยู่ที่คุณเปี๊ยะนะครับ
เชื่อเพื่อน
คนแรกคุณคิดว่าใครครับ
น้องพับครับ
น้องพับเลือกน้องพับนะหนึ่งแล้วครับต่อไปครับ
ณเดชน์ครับ
ณเดชน์2ครับ
ที่สามก็เป็น คุณแจ็คแฟนฉันครับ
คุณแจ็คแฟนฉันนะฮะ3ท่านแล้วครับหมดหรือยัง
ก็ หนูนานี่
หนูเข้าไม่ได้หนู
ว่าผมเคยดูหนังนะกลัวมันโหผมเคยดูนะ เพลงเด็กน้อยใช่ไหมเด็กน้อย
ไม่ถึงเด็กน้อยเอาเชื่อเพื่อนนะครับ
อเล็กน่าจะ
อเล็กเชื่อพี่สมจิตอเล็กซ์เรนเดลโอเคครับ พี่โซไหม
เอาแล้ว up to you เลยสบายสบายหายใจหายใจลึกๆยิปโซนึกว่าเขาเป็นยังไงหน้าตาเขาเป็นยังไงเขาเกิดเมื่อไหร่อายุประมาณเท่าไหร่
ดูจากแดนนะ
ป้างเขาให้
ตกลงนะฮะผู้ที่มีสิทธิ์เข้าผับได้อายุถึง20เกิน20เลือกมา5ท่านมีคุณอเล็กซ์เรนเดล น้องพับจุฑาพัฒน์คุณยิปโซ คุณณเดชน์และคุณแจ็คแฟนฉัน5ท่านจากทั้งหมด8ท่าน มาดูผลเฉลยนะครับ มาเริ่มต้นจากแจ็คแฟนฉัน
ถึงครับ
ถึงครับพี่สมจิตว่าถึงก็ต้อง
ถึงคำตอบนะครับ
ถึงแจ็ค
ถึง
ถึง ครับถูกต้องนะครับ เอาละครับได้ไปแล้ว1ครับ หนูนา อายุถึงยังเข้าผับได้ยัง
ไม่ถึง ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้จริงหรือ
จริงเพราะหนูนา
จริงหรือ
ไม่ได้หน้าตาเขา
ยังเด็กน้อยหนูนา
เขาได้ไม่ได้
เด็กน้อยเขาเพิ่งฉลองไป
เขาได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกต้องนะครับ
นั่นไง หนูนา
หนูนายังเข้าไม่ได้นะครับหนูนาอายุ 18นะครับ
อ้วนเป็นหัว
อายุเพียง18นะฮะ
8ตัวใหญ่
คุณแจ็คเนี่ยเขาตัวไม่สูง แต่ว่าอายุเขา22แล้วนะครับ
ครับ
นะฮะหนูนาอายุ18นะครับต่อไปครับ ใครดี คุณ แพตตี้ครับ ไม่ถึงถูกต้องนะครับ
โอ้โห
แพตตี้อังสุมารินอายุ19ครับ ต่อไปครับอเล็กซ์เรนเดลตอบมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
โอ้ ครับตัวครับ
พี่สมจิตชัวร์ขนาดนี้
อเล็ก
อเล็กซ์เรนเดล
โอ้โห
ถึงไม่ถึงครับ
เลยแล้วครับ
เลยแล้วถูกต้องนะครับ
นะ
อเล็กซ์เรนเดล21แล้วครับ
21แล้ว
4ท่านแล้วนะครับครึ่งทาง
อยู่ตั้งแต่อายุ
ยิปโซ ท้ายสุดสุดท้ายเลย แล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าน่าจะอายุเกิน20แล้ว ยิปโซ อายุเลย20ยัง
เลย เลยเลยเลยครับ
เลย
เลยครับผม
เลยแล้วถูกต้องนะครับ
โอ้โห
คุณยิปโซอายุ22นะครับ จาก8ถูกมาแล้ว5ท่าน
ห้า
เหลือ3ท่านแล้วมั่นใจนะฮะน้องพับเลือกมาเลยตั้งแต่แรกคุณณเดชน์เลือกมาเลยว่ามีสิทธิ์เข้าผับได้แล้วอายุเกิน20แล้วแล้วก็คุณเต้ยก็บอกว่ายังเด็กอยู่เข้าไม่ได้3ท่านนี้เอาใครดีครับ
น้องเต้ยอะไรเนี่ย
น้องเต้ยนะฮะ
เต้ย
น้องเต้ยจรินพร อายุเท่าไหร่ถึง20หรือยังถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
อายุ21แล้วครับผิดนะครับ คุณเต้ยจรินพร21แล้วครับ
นี่เนาะ
เพื่อนเขายังเห็นว่าเป็นเด็กอยู่อีก2ท่านที่ตอบมาชัวร์ๆเลยคุณณเดชน์กับน้องพับใช่ไหม
ครับ
น้องพับ
ครับ
ตอนนี้น้องพับโตขนาดไหน
โอ้โหใหญ่สูงใหญ่รอด้วย
ใหญ่เลยอายุตอนนี้คิดว่า
22
22น้องพับตอนนี้อายุ18ครับ ณเดชน์ สุดท้าย
20ครับ
แต่ณเดชน์ก็หน้าเด็กเหมือนกันนะ
20 นิดๆ 19ครับ นั่นสิครับ นั่นสิครับโอ้โหผิดไป3ครับถูกมา5อ้าวขอบคุณคุณเปี๊ยะด้วยนะครับอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะที่ไม่ผ่านนะครับ นะพาเพื่อนกลับหน่อยนะ แล้วก็ดูแลคุณป้าดีๆนะครับเอานะครับขอบคุณแล้วนะฮะถ้าว่าขับมาแล้วตอบไม่ถูกนะฮะก็ต้องขับกลับไปนะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญ สวัสดีครับไปกันแล้วครับ โอ้มาแล้วก็ไปฮะ คันต่อไปโอ้โห สภาพน่ารักมากมาเลยนะครับ เข้ามาเข้ามา โอ้โห ขับมาโอ้โห หมดแล้วลงมาเข็น ลงมาเข็นเอง เล่นมากไม่ได้นะ ไม่ <laughs>
มาดูชมหน้าเจ้าของรถเก่าจอมพยศคันนี้กันก่อนครับนั่นก็คือคุณนิโก้สิทธิศาสตร์ที่ขนเพื่อนสาวมาเต็มคันรถทั้งคุณกิฟธิดา คุณมิ้นสุพิญญา และคุณเตยพัฒสอนส่วนจะทำสำเร็จหรือไม่นั้นไปชมกันเลยครับ
ปกติส่วนใหญ่ใช้ขับอย่างนี้
บางเทศกาลบางโอกาส
โอ้โห อายุเขาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ30 ปีครับ30 กว่าปี
30 แล้ว30แล้วคุณไปรังแกเขาอีกเหรอเนี่ย โอ้โห เอาแล้วนะใครจะเป็นผู้เล่นครับ โอ้ ชายหนุ่มหรือชาย
ใช่ ชิง
ใช้ชิง
คุณ
นิโก้ครับ
นิโก้ นี่นิโก้ข้อมูลมาเต็มที่เลยโอ้โหดูเป็นแท็กซี่เป็นเพื่อนเสมอเป็นมรดกจากพี่ชายนี่ใครเป็นเจ้าของรถอ่ะ
พี่ชายครับแต่ว่า พี่เขาให้มาครับ
ให้มานะเอาละเอาละเรียบร้อยฮะเลือกได้จะเลือกใครครับ คุณใหม่แน่เลย
ใครก็ได้ครับเราจะช่วยกัน จะได้ด้วยกัน
ปรารถนาอุ้ยทุกคนก็ปรารถนามาเลย
พี่สมจิตเหนื่อยป่ะครับออกบ่อยเหลือเกิน
ไม่ได้อยากให้ผมช่วยป่ะล่ะ
ได้
ผมอยากช่วยมากเลยอ่ะ แล้วนักมวยโอลิมปิกแล้วหน้าตาอย่างนี้มาทำท่าอย่างนี้
เชื่อแล้วครับว่าผ่านมาเยอะใช่ไหม
โอ้โห หมดสภาพกัน สมองกวนหมดแล้ว
สาบานว่าได้แชมป์นักมวย
ถอดหนังสือที่มีมาแม่ภาพติดตาเลยอ่ะเลือกครับ True Move 3G Wi-Fi 1 2 หรือ 3คุณจะได้ใครไป
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
โอ้นี่เชื่อเพื่อนนะหมายเลขหนึ่งออกมาเป็นคุณ ใหม่นี่เก่งมากโอ้ยละเอียดละออมากเลย มา มา เอาละ
กดดันปะ
อยากจะพูดว่าคำถามเดียวเสียวทุกข้อแต่ไม่รู้มันจะโป๊กันไปหรือเปล่า
กดดันมาก
เนาะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริง
อึดอัดมากนั่งรออยู่ข้างนอกโคตรอึดอัด
ลุ้นและตื่นเต้นทุกคำถามเลยถามคำถามเดียวเท่านั้นเอง
ขอให้เป็นข้อง่ายๆนะ
นะครับเพราะฉะนั้น
นะ ช่วยกันช่วยกัน
น่าจะเป็นคำถามสำหรับผู้ที่ คุ้นเคยกับเรื่องราวของทะเลและเกาะ นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจและเรียกเงินเรียกทองจากชาวต่างชาติให้มาท่องเที่ยวในพื้นแผ่นดินไทยแล้วก็มาเที่ยวทะเลมีภูมิประเทศมีเกาะแก่งเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นคำถามนี้จะประมาณนี้แหละคำถามเดียวครับถามว่าจังหวัดใด มีเกาะครับ ไอ้ที่ไม่มีอย่าเลือกออกมานะ จังหวัดใดที่มีเกาะครับ
จังหวัดใดมีเกาะ
1พัทลุง 2เพชรบุรีหรือเพชรบุรีนี่มีไม่มีครับ 3จันทบุรีครับมีไหมครับ
มี จันทบุรีมีเกาะ
4ฉะเชิงเทราครับ
มีติดทะเล
ไม่น่ามี
5ประจวบคีรีขันธ์ครับ
มี มั้ง
6ปัตตานีครับ 7ยะลาครับ และสุดท้ายนราธิวาสครับ
มันตอนแรกที่มันพูดผิดไงใช่ปะ
จับเวลาครับ
หนูว่ามั่นใจว่าจันทบุรีค่ะติดทะเลแน่นอนเพราะว่าเคยไปถ่ายละครแล้วก็มีเกาะอยู่แต่ไม่รู้ว่าคือเกาะอะไร อันนี้
คิดว่าน่าจะมีชัวร์
มีค่ะพัทลุงเป็นอยู่ทางภาคใต้ พัทลุงอยู่ทางภาคใต้ ฉะเชิงเทราไม่น่าจะใช่
ติดทะเลนะแต่ว่าไม่น่ามีเกาะ
ฉะเชิงเทราแถวนั้นเขาจะมีพวกบ่อเยอะพวกบ่อปลาสลิดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่น่าจะเป็นพวก
มันน่าจะเป็นแบบน้ำกร่อยอะไรอย่างงี้มากกว่า
เกาะ ใช่พวกอย่างนั้นมากกว่า โอ้โห มึนตึ๊บเลย
เครียดเลย
นิโก้ได้กี่จังหวัดครับนิโก้
ตอนนี้แน่ใจ3ครับ จันทบุรีประจวบ
มีจันทบุรีประจวบ
เพชรบุรี
แล้วก็เพชรบุรี
แล้วก็เพชรบุรี3จังหวัดนี้นะที่คิดอยู่แล้วฟังเพื่อนนะฮะเพื่อนที่น่ารัก3ท่านในรถนะและจะเปลี่ยนใจอะไรอย่างไรเพื่อนๆพูดได้ชัดเจนนะครับมีเวลา30วินาทีนะครับเชิญเลยครับ
จันทบุรีเพชรบุรีประจวบ
เท่าที่รู้นะตอนนี้ที่คุยกันนะมีเพชรบุรีจันทบุรีประจวบแล้วก็ฉะเชิงเทราเพราะว่าอยากให้ตอบที่เราคุยกันไว้วันนี้
เร็วค่ะเร็วค่ะ
ที่เป็นจังหวัดที่ติดทะเลตอบไปเลย จริงๆ
อื่นอันอื่นอื่นอีกอันอื่น
ก็คือมีฉะเชิงเทราส่วน
อันอื่น
ปัตตานียะลานราธิวาสไม่แน่ใจมากๆคืออยากให้นิโก้ตอบที่เราคุยกันวันนี้แค่นั้นแหละ
อันอื่นล่ะหมดหรือยัง หมดเวลาแล้ว
ทำไมถึงที่เขาคุยกันคุยว่าไง
โอ้ โห การปรึกษา
ที่เขาคุยกันหมายความว่าอะไรคะ
คือวันนี้
คุยกันว่าแบบมีที่ไหนติดทะเลบ้างไหม
คุยกัน ตอนไหน
คุยกันในรถ
ตอนนี้
ค่อยๆเลือก
มั่นใจอะไรบ้างมั่นใจอะไรบ้าง
พัทลุงมันจะมีทะเล
มั่นใจ
จันทบุรีครับ
กดลงไปก่อนนะ จันทบุรีนะฮะ1
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี2
ประจวบครับ
พัทลุงทะเล
ประจวบเอาไหม
เอาครับ
เอานะฮะ3ประจวบ3
พัทลุงครับ
พัทลุง
ทะเลพัทลุงปัตตา
4
ปัตตานีครับ
ปัตตานี5
พี่คิดว่าแค่จริงเหรอพี่คิดว่าแค่นี้แล้วนะ
นราธิวาส
นราธิวาสอีกด้วยเป็น
ไม่รู้
6ตกลงพอไหม ที่เหลือ
นราธิวาสด้วยเหรอ
ที่เหลือไม่เอานะยืนยันนะฮะสรุปแล้วนะฮะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับเอานะครับถามคำถามเดียวนะครับ เรื่องราวใกล้ๆตัวมากๆแล้วก็คำถามนี้จังหวัดใดมีเกาะใน8จังหวัดนี้ถ้าตอบถูกนะครับว่ามี6จังหวัดนี้แล้วมีเกาะ โอ้โห คันนี้เท่าไหร่นะ30 ปีใช่ไหมฮะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นพรีอุสทันทีนะครับ1,200,000 ทรูมูฟ 3G Wi-Fi ก็ลุ้นว่าใครจะได้แจ็คพอตเป็น เจ้าแรกกลุ่มแรกนะครับเริ่มเลย จันทบุรี
ชัวร์
จันทบุรี
มีชัวร์
มีไม่มี
มี
มีถูกต้องนะครับ จันทบุรีมีทั้งหมด19 เกาะนะฮะ มี 19 เกาะถึงแม้ว่าไม่ถึง 50 แต่ว่ามีเกาะจำนวนมากมายนะฮะจันทบุรีได้มาแล้ว1นะครับ
ขับรถเลยไปตราดมันนะ
ต่อไปครับ ต่อไปประจวบใช่ไหมครับ
ครับ
ประจวบครับมีไม่มีครับ
เกาะทะลุเกาะทะลุ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ
ประจวบนะครับมีเกาะไม่มี
มีครับ
มี
ถูกต้องนะครับ นะครับมีถึง23 เกาะ
นราธิวาสไม่มั่นใจเลยแต่น้อง
คุณใหม่
เลยอะ
นราธิวาสไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจแต่น้อง
นราธิวาสเลยแล้วกัน นราธิวาสมีไม่มี
ไม่มีทะเลเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่ติดทะเลนราธิวาส
คุณนิโก้คุณจิ้มลงไปทำไมครับ
ไปยะลามาเมื่อกี้ ไปมาเมื่อวาน
นราธิวาสมีเกาะไหมครับ มีไหมครับ
ยะลาไม่มี
มีไหมครับคุณนิโก้
มีครับมีครับ
มีอยู่คนเดียว
มี
มีเกาะไม่มีครับ
มีครับมีครับ
มีถูกต้องนะครับ เอาละเสียงร้องนะของหญิงสาวในรถมาแล้วนะครับ นราธิวาสมี3เกาะครับ ถูกมาแล้ว3ข้อนะฮะเอานะฮะต่อไป ปัตตานี ก็มาที่หลังเหมือนกันที่จิ้มลงไป
ว่าทางพวกทางภาคใต้เนี่ยมีค่อนข้างมีเกาะเยอะมาก
แต่คุณใหม่ก็ไม่ได้เลือกตะกี้นี้
หนูก็บอกค่ะ
สาวๆตะกี้เลือกมาป่ะฮะปัตตานี
ไม่มี
ไม่มีเลยแต่นิโก้จิ้มมาทำไม
คิดว่า
ปัตตานีมีเกาะไหมครับมีไหมครับ
มีครับ
มีไหมครับ
มีครับมีครับ
มีครับถูกต้องนะครับ เรื่องราวต่างๆนี้เราเวลามีความรู้และเรามีนักท่องเที่ยวมานี่ไปบอกเขาได้นะฮะว่ามีที่เที่ยวต่างๆที่เป็น unseen อีกมากมายเพราะฉะนั้นแต่ละที่แต่ละอย่างก็ว่ากันไป พัทลุง
พัทลุงหนูว่ามีนะ
ชัวร์ไหมพัทลุง
หนูว่ามีนะ
พัทลุงสาวๆเลือกไหมพัทลุง
พัทลุงติดมีแต่
พัทลุงไม่แน่ใจ
พัทลุง
ไม่แน่ใจ
แล้วคุณจิ้มมาทำไมคุณนิโก้
หนูว่า
เพราะคิดว่ามันติดทะเลสาบสงขลา
แล้วทำไมคุณไม่จิ้มแต่แรกคุณมาตอนท้ายแล้วปั๊บปั๊บแล้วคุณก็ปั๊บใช้วิชาของคุณเองปั๊บแล้วก็สรุปเองเลย
คิดว่ามันน่าจะมีเกาะครับ
เป็นความคิดเองนะฮะแล้วมาตอนท้ายด้วยว่าพัทลุงมีไม่มีครับเกาะ มีครับถูกต้อง พัทลุง18เกาะครับ
แหม่ลุ้นกันได้ถึงใจมากจริงๆ พรุ่งนี้เรามาติดตามสาวๆกลุ่มนี้กันต่อในราชรถมาเกย ห้ามพลาดนะครับ